ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เชิญร่วมงานประจำปี วันลอยกระทง ในระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดสว่างอารมณ์ บ้านข้าวดอ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในฤดูกาลช่วงนี้ก็จะเป็นการทำกระทง เพื่อเป็นการสืบสานประเพณี และรักษาธรรมเนียมของคนไทยไม่ให้สูญหายไป เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา และเป็นการเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท เพื่อรู้คุณค่าของน้ำ และการปฏิบัติต่อการใช้น้ำ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเฮาชาวไทยทุกคนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาทุกคนชาวพุทธกะสิต้องฮู้จัก และได้เข้าใจในเรื่องของประเพณีการลอยกระทง เฮาลอยกระทงเพื่ออิหยัง เพื่อว่าเฮาสิได้มาขอขมาในสิ่งที่เฮาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในคลองในแม่น้ำ สิ่งที่บ่ดีทั้งหลาย กะให้พวกเฮาได้มาขอขมาต่อพระแม่น้ำคงคา ประเพณีการลอยกระทงมีมาตั้งแต่โบราณกาล ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเฮาชาวพุทธทุกคนได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา จนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ได้มีการสืบสานประเพณีมาเรื่อยๆ จนมาฮอดทุกมื้อนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็อย่าได้ละลืมประเพณีอันมีค่าของพวกเฮา บ่ให้สูญหายไป